ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงกันนะครับแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นขออนุญาตพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปที่ประเทศอินเดียครับที่เมืองพาราณสีเมืองเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 3,000 ปีครับ
ในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังดินแดนวาราณสี หรือพาราณสีที่คนไทยรู้จัก พาราณสีเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสีมาแต่ครั้งพุทธกาล ปัจจุบันคือแคว้นอุตรประเทศ เป็นศูนย์รวมของผู้คนการค้าและอุตสาหกรรม
เรามีความรู้สึกว่า ไปตรงไหนก็จะเจอคน 1,200 ล้านคนเนี่ย
ครับ
คิดภาพประเทศไทยเราสมมติเราตีถ้าเราเลขกลมๆ60
แต่ที่นี่เขาใหญ่กว่าเรา 6
10 เท่าของเรายัง 600 เองอ่ะ
เออ พี่
นี่เป็นเคยได้ยินไหม
อะไรอ่ะ
คุณรู้ป่าวว่าชาเย็นที่เรากินที่ใส่นมอ่ะผมเคยพยายามหาว่าเฮ้ยถ้ามาจากจีนเนี่ยเขาไม่ใส่นม
จริงเหรอ
คุณรู้ป่ะเราได้รับอิทธิพลจากอินเดียแน่นอน
ไม่รู้
ชาเย็นที่ใส่ชาร้อนเนี่ยเดี๋ยว ฮัลโหล จ่าย นี่ ชาร้อนที่ใส่นม
พี่แล้วมันสะอาดเป้า
อร่อยถึงขั้นว่าเมืองไทยก็เอาไปกินชาร้อนใส่นมคุณเห็นไหม
ไม่แล้วมันสะอาดเป้าอ่ะ
อ้าว
สะอาดสะอาดครับสะอาด
แล้ว
ร้อนเดือดอย่างนี้ไม่สะอาดได้ไง
มันจะท้องเสียไหมกินไป
ไม่เสียนมควายแท้ๆเสียได้ยังไง
นมควายด้วยเหรอ
นมควายด้วย
นมควาย
พี่ครับ
ทำจากนมควายเหรอ
นมควายก่อนเลยครับ
พี่ครับตรงนี้ผมมองไม่เห็นมีคนไทยสักคนเลย แล้วทำไมมีคนพูดไทยอ่ะ พี่
อ๋อเดี๋ยวลืมบอกเล็กไปนัดไว้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับพี่เล็ก
ับ
สวัสดีครับทางนี้
สวัสดีครับพี่
นี่คือคุณสาหร่ายชื่อจริงชื่อคุณนเรศ
ครับ นเรนดูเบครับผม
นเรน นามสกุล
ดูเบ
ดูเบ
เดี๋ยวพี่ใส่ซับไตเติลให้เขาเปล่า
ไม่พูดไทยได้
พี่พากย์เสียงพูดไทยได้
ไทยครับ
เป็นคนไทยเชื้อสายอินเดียใช่ไหมครับเกิด
ฮะ ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่เมืองไทยใช่ไหมครับ
ครับผมเกิดเมืองไทยรุ่นที่4แล้วฮะรุ่นที่
รุ่นที่สี่โอ้รุ่นนี้เขาบอกว่าเนื้อดี
เป็น
4 เรื่องนี้
มากเลยนะพี่
ไม่ใช่พระ
ไม่เหลือฟักทอง
โอ้รุ่น
เป็นมัคคุเทศก์ของเราในการเดินทางครั้งนี้นะครับเป็นคนที่รู้เรื่องทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งอินเดียรู้เรื่องทั้งพุทธทั้งฝั่งฮินดูเพราะว่าสนใจทั้งศาสนาทั้งความเป็นอยู่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ ครับ ทั้งสองอย่างครับผมครับใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
บัตตา
อ้าวไหนบอกเรียกจ่ายไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้ไงพี่ถามอันนี้ไม่ถามข้างในเลย
อ๋อถ้ วยเรียกบัตตา
เดี๋ยวบัตตา
ปัดโท
ดินเผาดินเผา
บัตตาเป็นถ้วย
บัตตา
ดินเผาพอดื่มดูดื่มดู
ดินเผา ผมอ่านในข้อมูลบอกว่า
ท้องไม่เสียนะ
กรุงพาราณสีเนี่ยอายุ 3,000 ปีสมัยก่อนเป็นตระกูลช่างปั้นดินเผา
ครับ ช่างปั้นดินเผาใช่ครับผมถูกต้องเลย
เป็นตระกูลหลายตระกูลเป็นหมู่บ้านของการปั้นดินเผาเพราะฉะนั้นเขาจะมีชื่อเสียงด้านนี้มาก
ด้านนี้มากแล้วก็
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาปั้นขายเนี่ย วันหนึ่งเป็น 90,000 ใบอ่ะ
เป็นแสนแสนนะพี่
เป็นแสนๆเลยเหรอ
อันนี้รุ่นเล็กนะมันจะมีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกหน่อย
แล้วเขาไปเก็บไว้ไหนอะ
ถ้าเก็บไว้ไหนกินก่อนกินเสร็จยัง
หมดแล้วเนี่ย
ต่อวันเนี่ย
หมดยังเดี๋ยวรอพี่ดู หมดยัง
เอาให้หมดนะ
อ่ะ เอ้าพี่
นี่แหละมันจะกลับกลายเป็นดิน นี่ไงมันจะกลับกลายเป็นดินต่อไป
เดี๋ยวมีเรื่องป่ะเราอยู่บ้าน
นะไม่มี รับรองแต่อย่าไปทำ
พี่ครับ
เขา
ในกรุงเทพนะพี่นะ
ไปแล้วครับพี่
ใช่ เดี๋ยว
แถวบ้านผมมีเรื่องเลย
นี่เขายิ้มเห็นป่ะเขายิ้มเขายิ้มเขายิ้ม
เขายิ้มเหรอ
หมายถึงว่าไม่มีเรื่องแน่นะ
เขาดีใจไม่มีฮะ
ไม่มีนะ
เราขว้างทิ้งเลยนะ
กว้างเลยครับให้แตกด้วย นะแค่นี้ครับคือคนอื่นจะได้ไม่มากินต่อ
แค่นี้เหรอ จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
เรื่องมันเป็นอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะและอีกอย่างเมื่อกลับไปกลายเป็นดินด้วยฮะ
อ๋อ ในยุคหนึ่งมีวรรณะ
ใช่ใช่ใช่
ของผู้คนเพราะฉะนั้นเขาจะถือว่าแก้วที่เรากินเนี่ยไม่ใช่คนอื่นกินต่อ
ใช่และแก้วดินถือว่าเป็นดินที่บริสุทธิ์เข้ามาสระผมด้วยซ้ำไปมาล้างมือด้วยซ้ำไป
ใช่ อ๋อ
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 อย่าไปคิดว่าใช้เอ๊ะทำไมใช้แก้วเปลืองดินกลับสู่ดินไม่มีอะไรเปลืองเดี๋ยวดินก็กลับมาเป็นถ้วยใหม่
ครับ ครับ
ครับ
สร้างงานอันนี้อะไร
หมากครับพาราณสีนี่หมากดังมากแต่อย่าลองเลยครับ
ต้องลอง ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ให้ผมลองให้ดูแล้วกัน
แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
เอาอันหนึ่ง
เอกปานเดโด
เอาอันหนึ่ง
เอกโชตาวาลาโทรา
เอกโชตาบาราโต
โทราโทรา
อะไรอ่ะ
อิสโกจิคาดีกัน
แล้วมันแรงไหม
ใส่เลยใส่เลยใส่ให้เลย ไหนเอาอันหนึ่ง
เอกปานบนาเค
เอามาอันหนึ่ง
ปานเดคาเด
ทำเลยทำเลย
เห็นกล้องไม่ได้พวกนี้ เอกปาน
เห็นกล้องปั๊บโชว์
หยุดนะพวกนี้
คุณสาหร่ายบอกผมว่าที่นี่มีร้านแบบว่าโชห่วยเหมือนเซเว่นอ่ะ
ครับ
ทุ
ข้างๆครับพี่เซเว่นอีเลฟเว่นผมไม่ได้ตั้งเองนะ
กร้าน นี่ เดี๋ยวนะ ระหว่างเขาปั้นเนี่ย
เดี๋ยวป้านเดี๋ยวทำไปดูนู้นไปดูนู้น
อันนี้ก็เหมือนร้านร้านหนึ่ง
ร้านหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ถ้าดูเป็นร้านจริงๆเนี่ยนะครับใครเจ้าของกิจการ SME นี่นะครับต้องมาดูนี่ อย่างนี้เขาบูชาพระอะไร
พระศิวะครับลูกเสื่อมยาก
กิจการเล็กๆเขามีความสุขได้ด้วยแรงศรัทธา
มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะ
เอออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยคราวที่แล้วมาก็เจออย่างเงี้ย
ทำไมพูดไม่ชัดอ่ะ
อ๋อ
กินหมากอยู่พี่
อันนี้คือ
อันนี้คือมะนาวกับพริกผมรู้ครับ
เอาพี่เขาทำไว้ทำไมเขาบอกว่าคนที่มองเนี่ยจะได้ไม่อิจฉา
ของการอิจฉา
การอิจฉา
เหรอ
ริษยาก็จะผูกไว้รถของใหม่ๆอะไรต่างๆบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่เขาจะเอาเนี้ยผูกไว้ห้อยไว้ พี่แน่ใจนะ
เป็นไง
<laughs> ดูหน้ากัน
ผมอะ
ถุยนิดนึงถุยน้ำมันออกแล้วก็กลับมา
เป็นไง อย่าห้าม
รู้ฮะเสียแล้วเสียก่อน
เสียมารยาท ถุยของทิ้ง
เราต่อไปก่อน
แล้วพี่ดูก็พูดไม่ชัด ไม่ใช่พี่ดี้เป็นพี่ดูแล้ว เดี๋ยวไว้
เอาต่อ เขา
ต่อสิเล่าต่อสิ
คือเจ้าของกิจการ
ครับ
ซื้อของมานี่คือร้านค้าของเขา เป็นร้านค้าขนาดเล็กที่สุดในโลก
ครับ
เช้ามาเปิดร้านขายพวกอันนี้อะไรน้ำพุ
อันนี้เขาเรียกหมากอย่าไม่ใช่อะไรผม หมากครับหมากที่พี่กินเนี่ยแต่เขาทำสำเร็จรูปอันนี้เขาพัฒนาการแล้วไง
อ๋อ
เอาแล้วขอลอง
อ้าวพี่
เอาละพี่
เคี้ยวแล้วเดี๋ยวผม
ผมไม่รักพี่
โอ้
हाय एक मीठी कटारी हमरे दिल में उतर गई। हाय हाय कैसी गोरी गोरी वो तीखी तीखी छोरी वाह वाह। अरे कैसी गोरी गोरी वो तीखी तीखी छोरी
ตอนนี้อยู่ในเมืองเรียบร้อย แล้วนะครับมายืน
करके जोरा जोरी कर गई हमरे
เฮี้ยมเฟียมอยู่หน้าโรงหนังของอินเดีย
ครับ
อันนี้ฉายเรื่องอะไรฮะซาแลม
สลามสลามสลามอ่ะ
สลาม
สลามเนี่ย
สลาม
สลาอี
อีอิสก
แปลว่าอะไรอ่ะ
อิสแปลว่าอิสก
สลามอี แปลว่า
อิสแปลว่าความรักสวัสดีความรัก
สลามแปลว่าสวัสดียัง
อ๋อ
นะ
เหมือนกันเนี่ยตอนผมเด็กๆยังต้องมีเพลงต้องตื้อกันต้องรันทดต้องกว่าจะรักกันได้
ยังเหมือนกันโอ้โห ถ้าหนังไหน ไม่มีเพลงขายไม่ได้เลยอินเดีย
เดี๋ยวงั้นรบกวนพี่เต้นให้ดูสักเพลงหนึ่งได้ไหม
โอ้โหเดี๋ยว ไม่ประหาครับพี่อาจารย์
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า อินเดียคือแหล่งผลิตภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อเทียบปริมาณ
ใช่
คือหนังอินเดียปีหนึ่ง ว่ากันว่าฮอลลีวูดทำ10 ปียังไม่ได้อินเดียเดือนเดียวอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ รายได้ด้วยนะ
รายได้ก็เยอะกว่าเพราะว่าความบันเทิงของคนที่นี่คือชอบดูหนัง
เขามีฮอลลีวูด
มันแมส
เฮ้ยใครบอกเขาดูหนังแล้วเขาไม่ได้ดูนิ่งๆเงียบๆ
เป็นบอลลีวูด
ไม่
นะ
เหมือนดูคอนเสิร์ตใช่ไหม
เหมือนคอนเสิร์ตนะ
พอนางเอกออกมาปั๊บ
ปึ๊บ มีเป่าปากด้วย
เป่าดังเลย
เป่าดังครับเป่ากันทั่วเลยฮะ
พระเอกต่อยชนะผู้ร้ายปั๊บ
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้เลยเหรอ
พระเอกถูกจับเนี่ยแล้วเมื่อนางเอกถูกจับแล้วมีพระเอกมาช่วยเนี่ยโอ้
พระเอก
ฮีโร่
มาแล้วเชียร์เลย
เชียร์เลย
ถ้าราจะมัน แล้วเดี๋ยวจะไปไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาด
ครับ
ไปทางไหนจะเดินหรือจะขึ้นรถ
สามล้อสามล้อ
เอาสามล้อนะ
रंग जमा हो चकाचक।
เดี๋ยวให้ตากล้องอยู่คันหน้าพวกเรา3
ครับ
คนอยู่คันหลังจะผ่านเมืองแล้วเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแต่ปัญหาคือ
นั่งพอเหรอ
คุณสาหร่ายฮะ คุณผมเล็กเนี่ยผมว่ามีเกือบ200 โลนะฮะ
เขานั่งกัน5 คนนะพี่
จริงเหรอ
ขี่ไหวเหรอ
เรานั่ง3 นี่โอเคแล้ว
อ่ะลองดูลองดู
ลองดู
โอ้โหเล็กเหมือนมหาราชา
एक कन्या कुंवारी हमरी सूरत पे मर गई। हाय हाय हाय।
อยู่ให้ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับรถที่เราเห็นส่วนมากของอินเดียที่อันนี้ไม่รู้คุณสาหร่ายช่วยบอกผมด้วยนะ
ครับผม
เป็นที่มาของชื่อของน้องทาทายังใช่
อ่า
คือรถยี่ห้อตาต้า
ตาต้า
ตาท่าเป็นรถผลิตในอินเดีย
ครับ
มีมาตั้งแต่นานแล้วอินเดียผลิตเครื่องบินรบเองได้เครื่องบินเองได้รถเองได้มอเตอร์ไซค์เองได้
50ปีแล้ว มอไซค์
และยี่ห้อยอดนิยมคือตาต้า
ตาต้าตอนนี้มันเริ่มมีญี่ปุ่นเข้ามาเมื่อ5 ปีที่แล้วเริ่มให้เข้ามาแล้ว
ครับ เริ่มมีรถญี่ปุ่นบ้าง แล้วก็เวลาเราไปไหนมาไหนในอินเดียจะได้ยินเสียงแตรตลอดเวลา
ครับในแม้กระทั่งรถสามล้อยังมีกระดิ่งก้อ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 งเห็นไหม
เขาจะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีเสียงตลอดเนี่ยปีนตลอด
เสียงอะไร
ไม่ได้โกรธกันนะครับรถทุกคันจะต้องแสดงตนว่าเมื่อมาข้างหลังเขาเนี่ยต้องแสดงให้รู้ว่าฉันอยู่ข้างหลังเธอ
ที่รถมา
โดยการบีบแตร
ใช่
หลังรถ10 ล้อจะมีเขียนเลยว่า blow horn
Bro horn horn please นี่มารุตี้เห็นไหมมารุตี้
หรือว่า horn please ก็คือ ต้องบีบแตรทุกคนบีบแตรแล้วไม่โกรธกัน
ओ खई के पान बनारस वाला।
นี่ดูคนเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรอ่ะ
นี่เขามาทำอะไรกันนะ
มาตลาดเขาส่งนมเอานมมาส่งจากบ้านนะ
เอานมมาส่งเอานมมาส่งจากที่ฟาร์ม
จากชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมาขายด้วย
ก็เข้ามาในเมืองเพราะว่าพาราณสีเป็นศูนย์กลางทางการค้าอย่างที่บอกไว้ทุกถนนทุกสายมุ่งเข้ามาที่นี่หมด
พี่ดูร้านสร้อยหน่อยอ๋อจะเป่านี่เหรอ
ไม่เอาแบบว่าแอ
<laughs>
ทำไมมันยาวกว่าเดิมอ่ะ
มันถอดได้อ๋อมีเปิดเพิ่มเสียงทนไม่ไหวแล้วพี่ดูพี่ดูพี่ดู
เดี๋ยวจะเอาไปหลอกงูที่บ้าน
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือนมันเป็นเรซินมาเทลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เอาหินเรียงก่อนแล้วเรซินเท
เอาหิน เหรอ ผมก็มาเลือกคล้ายๆกับเป็นแบบเอาไปร้อยเองอ่ะ ลายแต่ไม่รู้เป็นอะไร
ตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณของตลาดนะครับซึ่งผู้คนก็ จอแจ แล้วก็ถ้าสมมุติมี เด็กตัวเล็กๆมาขอตังค์เนี่ยก็อันเนื่องมาจากความใจดีของคนไทย เพราะว่าคนไทยชอบเห็นเขา มอมแมมหน้าสงสารพอให้ไปเท่านั้นแหละ เด็กก็จะมากันเต็มเลย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะพี่
วัวชน
ที่ขนมอะไรอ่ะ
มะม่วงกวน
เหรอ ลองวะ
ชิ้นหนึ่งแบ่ง
ลองไหนลองดูลองดู
อันเท่าไหร่
5 บาทคนละอันคนละนิดอ่ะ
لياليكي وفيها شافتني انت الوحيدة اللي عيونك
รสชาติ ก็เป็นมะม่วงกวนเลยนั่นแหละแต่มันจะแข็งกว่า
لياليكي وفيها شافتني صادفت ياما.